มา
อะไร
เริ่ม
อะไรอะไร อะไร ดาบนี้สาธุขอให้เพื่อนบ้านเป็นอยู่ดีกินดีทำไมมาแกล้งกู
โอเค
กูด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 ู โลกาย what are you doing man
งั้นก็จะเอา
มึงเนี่ยนะ มึงแน่ใจนะซันกูว่าตาย
ถอยไปแล้ว
โอ้กี่ตัววะนะมึงเก็บไปอะ
สอง
ตัวหมดตาย
เฮ้ย เจอธนูมา
รู้เรื่องเลยใช่ไหม ตาย ไม่ตายเหรอ
ยัง วนก็อยู่
เฮ้ย ซันระวังระวัง มีบล็อกไหมนั่นอะ
จะหมดแล้วด้วยสิ ฮึบ เฮ้ย เกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว โอ้โห
เราต้องเกาะน้ำเราต้องเกาะน้ำไว้ ไม่มีมีที่ขุดไหม
จะขุดไม่มี
เฮ้ยมีคนมา ซันระวัง ซันระวัง
ไม่ช่วยไหม
อีกตัวนี้ตัวเดียว
เอาเลย วันฮิต
one shot one kill ไอซันชิบหายละ ชิบกาย ชิบกายละ
เฮ้ย โหธนูแรงมาก
โอ้ชิบกาย แรงดิ โอ้โห
โอ้โหบ้านไหนวะน่ะ
มึงจะบอกมึงตายอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
นั่นไง ซันมานี่ซันซันซันมานี่มานี่ มาหากูก่อนเร็ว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 
นี่ นี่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 หลัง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 
ไอ้เหี้ยสองตัวสองตัวสองตัวมันแอบอยู่มันแอบอยู่มันแอบอยู่
มันมองไม่เห็นศัตรู โอเค
โอเคซัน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 เอาชุดนี้ไป ด่วนด่วนด่วน ลงไปหนึ่งตัว Ender Pearl ไปหนึ่ง มีที่ขุดไหมในตัวที่ขุดเพชรอ่ะ
วูที่คุณไม่มี
โอ้โนโน โอ้
มีบล็อกไหมมีบล็อกไหมขอให้
มีเต็มตัวเลย
ขอหน่อยขอหน่อย
50จะไปทำอะไรวะ
ไม่มีบล็อกเหลือ
ไม่เข้าใจว่าพ่องเป็นนักยิงธนู เฮ้ย ดาบ โอเค ดาบไม้เอ็ด knockback โอเค
ทิ้งเองแหละ
โอเค โอเค knockback knockback เฮ้ย มันมายังจะมาอีกเหรอเฮ้ยมันมา
จัดการให้
มัน ลงไปตรงกลางโอเคขอดาบขอดาบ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 
เอ้าอย่าบอกนะไม่มีดาบอะไรเลย
มีแต่ขวานไม่ถนัด เล่นขวานไม่เป็น เล่นขวานไม่ถนัดไม่ใช่ไม่เป็นสิ
ไม่ไปดีกว่า
ไปแม่งมันก่อนเหลือ4ตัวใช่ไหม นี่นั่นหนึ่ง
แล้วสอง
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีก2ตัว
เพื่อความรวดเร็ว
ว้าวเอ้ยอย่าบอกมึงบวกอ่ะ เก่งมากกับคลิปนี้ หาอีกตัวนึง ตัวนึงอยู่ไหนแค่นั้นแหละ หาทางที่มันไม่ต่อจากกับทางอื่นอะ ที่แบบไม่ยุ่งยากกับใครอะ นั่นแหละมันจะอยู่แถวนั้น อันนี้ต่อทางมาฮะกูรู้ละไอ้เหี้ยนั่นแปลกๆไม่ต่อทางกับใครเลย
ต้องดูผ่านชื่อก่อนใช่เลยเห็นสโนว์บอล
โอ้โห
ขอหน่อย เห็น แล้วแต่ถ้าคิด โอเคครับ จีจี้
ซันปะ บาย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 ดิซัน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ลืม subscribe ช่องชันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ